เดินใจเจ้า
แล้วแล้วเขาแทงเจ้าบ่
แทงอันนี้ เขาแทงอันนี้แล้วเขาเขาไปอันนี้ตามนี้ เขาเขา ตังนอกนี่ ไปนอนหัน
เนี่ย เนี่ยมาก็ลดลมเลย
เออ
เจ็บ
เออมานู่นคันก็เจ็บในรถคีบไปที่อันไปชื่อเบียร์มาขึ้นมา
ล้ม
ล้มอยู่แปะอันตองหมักตองนั่นนะ
มานู่นนะเนี่ย
เออมานู่นเจ็บเบิดเลอะเบิด
วันนี้ก็จะไปเบิ้งก็นู่นกัน เดี๋ยวได้หมูปลามาบ่ได้เนี่ย
บ่ได้สัตว์
แล้วยังมาเลย
มาเลยได้
ไล่ก็บ่ได้ อันนี้ไปให้พระจันทร์กับไข่หนุน โอ้มาเมื่อคืนนี้
มันขึ้น
บริษัทเฮลเนี่ยบริษัทไส้เนี่ย
เงี้ยซ้ำหลัง
เนี่ยบริษัทพยายาม
ยามแล้ว
บ่ได้
เออบ่ได้
ไปใส่อยู่ห้วยใด
ห้วยอันห้วยน้ำส่ง
น้ำส้มน่ะ เออตัวปูป้าก็บ่ได้แล้ว
ปูป้าเฮ็ดบ่ได้น้ำน่องน้ำขุ่น
อืม
น้ำใจก็
เออน้ำลายน้ำนองอะไรเอาบ่ได้เนาะ
เฮ็ดบ่ได้ ขาดโอ้
ถ้าแต่ ตรงป่าที่ห้าแต่ละคน
บางเทื่อจะได้จ้ะลองมา
มันบ่นำนะ
ระบาดตาย
มีจะคนกับไอ้นู่นเด้เนี่ย
เออไอ้นู่นพ่อเนี่ยพ่อไทยก็มาแม่ก็มา
เออเอา
ก็มาหมดเลย
อืม เดี๋ยวไปให้ มีให้ไปเอาเพจเด้ เด้อให้ไปเอาเพจก็เด้อ เพจพ่อจันเด้ เสะตัวมาหน่อย มาหน่อยมาใหญ่
เมื่อกี้มันเฮามันหู้แล้วมันเผา
เออ
มันไปหู้ มันหู้เลย
ถ้ามี จะใส่ โอ้ รับเอาเอานี่นะ ถ้าเจ้านี่นะเจ้าอีปีเอาไผ่ น้ำนี่เด้ น้ำ เอามาต้องป้าเนี่ย เอา บ่เอา นี่นะ เท่านี้บ่เอาต้องป้า อันนี้เอาเนาะ จับใต้เอาบ่ เอาหาไล่ๆเนี่ย เอา <laughs> เอาไว้ดิต่อ ถ้ามีป้าป้าเอาบ่ ไม่เท่ามีเลย ไม่เท่าเพนเอาแหละ ป้าป้าเอาบ่ ฮะ เอาอันเดียว เอา อ่ะ อ่ะเขาต้องมีหัวเจ้านะอ่ะ อยู่พระจันทร์นะ เอาพระจันทร์เลย ยัง โอ้ <laughs> ถ้าไปใส่ลืมเออมานะสิมาให้ลืมบ่บ่ได้มาด้นเลย ไปใส่จะได้ไปใส่ อ้ายคุณยังเอาเปิดเพลงแห้งเลยไอ้คุณได้ไอ้นุ่น นุ่นนี่ ถ้าจะไปบอกเข้ากันได้บ่ บุญนึง ไปหม้อบ่ได้นะ เออห้าได้ ยานบ่ เฟืองแพงนะ บ่ไล่นะ
นาน มันใน
เออ
นุ่นปวดแทงปวดแทงแน่นุ่น
มันในนอนนอนเท
บ่จะบอกกี่หม้ออ๋อ ก็บ่ได้ยินดอก แทงเจ้านำ
โอ้ยบ่ได้นำมันนอนเนื้อมันจนช่วย
นี่
ปิดเพลงเลย หัวหน้ามากหรอก
สดสวย
นอนช่วยแก้เอา
แล้วแล้วเขาแทงเจ้าบ่
ตื่น เขาแทงอันนี้ เขาแทงอันนี้เราเขาห่อไปนี่สามมือนี่ เขาห่อ จังนอกนี่ ไปนอนหัน
นี่
เนี่ยเขาตกแล้วเขาบอกเอา นี่หันไปนอนหันอ้าวเขานอนบุกสุดตัวบ่เห็นหรอกนี่หัน
นี่
คนที่โดเขามานี่บอกยายคนเขาทุกอย่างนี่ เขาเป็นอยู่บัดแข่งหันเฮ็ดเฮือนบันแข่งหันเป็นหลายคน
อ๋อ นี่
ที่เขาเงินไปหา เขาอยู่อันอยู่นี่เขาเงินอ๋อ
โอ้พอปไทยกันมา อ้าวมาไว้มาที่ไว้เอาปองปากให้ โอ้มาเมื่อใด
ไม่ผม
มา
มาเมื่อใด
เขามา
มาไม่นี่
มาวันนี้นี่เมื่อเช้านี่นะ เออเอามาปองป่าเนี่ย
เอา กลับกะ
เอาปองป่ากับตับเนาะ โอ้มาผ้าแดง มุกแดง
ครับ ลูกกับอันลูกมา
แม่มาบ่
นะ
เมียก็มาเนี่ย
อืม
เออ
กิ้งคือบ่มาหรอก
ที่มือมาเนี่ยเอาพวกเจ้ามีสี่คนเนาะเอาสี่สี่อัน
เฮ้ย
ทำมีพ่อแม่ลูก ตับเก๋าเนาะ ตับไก่
เย้ไอ้ดูคือแกชุบแกขึ้นซื้อมา
บ่ไปซื้อมาเอา
ชุดนี้ก็ได้มานี่นี่ก็ได้
มามาแต่ทางนั้นพุ่น
อืมเงินผมนะ
เออ
อืม
มาคนละทาง <laughs> เนี่ยมากับรถลมดิ
เออก็
เจ็บ
เออมานู่นคันก็เจ็บในรถคีบไปที่อันไปชื่อเบียร์มาขึ้นมาเจ็บ
ล้ม
ล้มอยู่แปะอันตองหมักตองนั่นนะ
มานู่นนะนี่
อืมมันนู่นเจ็บเบิดเลอะเบิด
วันนึงก็จะไปเบิ่งก็นู่นกันแล้ว
ยา
อย่าได้มู่ป้ามาบ่บ่ได้เนี่ย
เออบ่ได้สับ
เรายังมาเลย
มาเลยได้
ไล่ก็บ่ได้
อืม
อันนี้ไปให้พระจันทร์กับไอ้หนุน
อืม
โอ้มาเมื่อคืนนี้
อืมไม่เป็นซอย
บริษัทเฮลเนี่ยบริษัทไส้เนี่ย
เฮลแซมหลัง
เอาแมวกินเลย
เนี่ยบริษัทพยายาม
ยามแล้ว
บ่ได้
เออบ่ได้
ไปใส่อยู่ห้วยได้
เออจำนะ
ห้วยอันห้วยน้ำส่ง
จำกินกับกินเท่านั้น
น้ำส้มนะ
อืม
เออตัวปูป้าก็บ่ได้แล้ว
ปูป้าเฮ็ดบ่ได้น้ำนองน้ำขุ่น
อืม
น้ำใสก็
เออน้ำลายน้ำนองไหนเอาบ่ได้เนาะ
เฮ็ดบ่ได้ ขาดโอ้
มาเมื่อเช้านี้เราบ่นอนที่ที่มื้อนี้นะ
นอน
เออนอนเฮือนเจ้าวันที่ แม่มุกก็นอนหันมันบ่
นอน
เออใส่ดีที่มันเท่านี้ เออใส่หั่นแหละ นอนจากมือมานี่นะ
มื้อเดียว
นอนนี้
อืม
มือข้าไปนอนนี้ตึม
อืม
อืม
สภาพนี้นอนนี่คือนอนสามคืนห้าคืนก็ เอามึงนุ่มนุ่มกันกันมาอีบุญนำเนาะอีบุญนำว่าสิหักข้าวโพดก็หักข้าวโพดก็
เออ
แต่ว่าร่วมกันเอาไว้นี่มึงเข้ามาแล้วร่วมกันเนาะมึงก็ว่าบ่หักมือค่อยหักก็
อืม
มือเนาะ
อืมอืม
ตามลูกมึงก่อน
เออเขาก็เขาอีมามื้อนี้ติ
อืม มามาที่แรกเลยมา
อืม นะฮะนี่แหละตะแรง นี่หักข้าวโพดกับหักของเขาเนาะ
อืม หักเขาหดอะไรได้เงินเลย
มันแก้แล้ววะข้าวโพดน่ะ
แก่แล้วได้ฮาวหมดเลย
เนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ตื่นจำมือนี้มาเกิด
แต่ว่าถามมึงมาอีนู่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อว่าสิหักก็ห้ามลงกันมาอีนี่ก็ว่าจะมื้อฮื้ออีหัก
เออมันคือ
รับจ้างเอาเงินเออมันมีเงินซื้อยาสูบยาเส้นซื้ออยู่บนตะกองนี่ก็มีโอ้ยยาเส้น
อืมเอาพอดีแล้วไอ้นำมากะบ่นำลูกบ่นำมาเดี๋ยวก็หักแต่เอาเนี้ยว่าซื้อน้อยเดียวก็ได้บักหลายเนาะ
เออบักเลยเลยซื้อ
อืม
แต่สูบเด้จากเปกับห่านเด้
อืม
ลัดไปลัดไปเห็นลงเขามาจิ้วหันลงไปห้วยเมียอันห้วยอันเขาเอิ้นห้วยน้ำห้างไทกู้หันโอ้
เออมันห้าง
ห้วยน้ำห้างให้ชื่อบ่มีอันบ่มีดอนบ่มีภาค
เจ้าก็บ่ได้เอามายาสูบมันหมดแล้ว
อืมบ่ได้เอามาอย่าสูบนะ มาแล้วขี่มาแล้วรถล้มเราบ่ได้ซื้อหยังน่ะเจ็บเราหิบฟ้าวมา
เจ็บ พามาเลย
เออ
เจ็บ
มันหมดแล้ว
มันนู่นคือกันเรามัน
อืม
แล้วมาอย่าช่วย
นู่นก็บ่มีเงินดอก
อืม มาบรรณาก่อน
ชอบ มันนาแล้วไอ้ที่ชอกเบิ่ง
นะ เอาจะเส้นมาให้บรรณาเอาจะเส้น
อย่าเส้นนะอย่าอย่าชูอย่า
เส้นปุกปุกนี่เนาะ
ปุ๊กเนี่ยปุ๊กปุ๊กเมาๆเลยคิ้วๆนั่นน่ะเนาะ ซื้อมาลดแหละ
เออ
เป็นเป้าเลยไม่น่ะเนาะ ซื้อเป็นเป้าเลยปะปะตัวนี้แล้วเออขึ้นเป็นด้นเนี่ย
เออ คือไล่กุมดน
อันนี้อยากชอบให้เปลืองแล้วมันเนี่ยมันนึงชูมันนึงชูก็เบิดแล้ว
โอ้เปลือง เปลือง แต่ซอง
ใส่เส้นให้เปลืองใช้กอกมันชื่อมักแก่นเนาะมันใช้กอกนะเนาะ
อืม อ่า
ใช้กอกมันชู เปลือง
เปลืองแล้วก็แพงอีก
อืม
อ่าจอม
จบ จบมันก็มามาเฮาเนี่ยมันนอนมาเฮาเนี่ย
นี่
เราจะไปว่าไปไปมา เจ้ากินเหล้าบักดุดุ
เจ้า
อืม
ที่ ไปเถอะไอ้ไปจะกินเหล้าเถอะไปไปบ่มีเงินซื้อ
อืม
เอาบอกเครื่องเครื่องไปเล่นชื่อวันนี้
เฟื่องเฟื่องเสียกินนี่
จองแก๊ก
ว้าวเฟื่องมีเงินนี่
นี่ว่า
อืม
เงินเงินเชื่อได้หมดยังที่เงินก็ร้อยบาทอยู่หั่น
<laughs>
บ่ได้หามาเปลี่ยนบ่ได้ไปเปลี่ยนใช่ไหม
เออ
มาเปลี่ยนก็ได้โอ้เนาะ
ยอกยอกอันนี้
ของเจ้ามีแต่เงินบาท เฟื่องตี
อืมเครื่อง
เอออืม อันยังเปียกอันนี้นะพ้นผ่า เนี่ย
นี่หัวเนี่ย
เออ
เอา
เอ้า
เครื่องไปก่อนลบไปก่อน
ที่ไปยัง
จะว่าไปมันบักลาย
ประมาณสิบมื้อสิมา
เฮ้ยลงกันลำไอ้ก่อน
ไปเที่ยวใส่
ไหน
เจ้าก็อีไป
เนี่ย
เจ้าอีไป
เออไปคนเดียว
ไป
ว้าไปสิล่ะ
ไปบักลาย
ตักหลาย ไปนำให้
เดียวไปเบิ่งบุญ
คนเดียวเลยเนี่ย
เบิ่งบุญอื่นบุญอ่ะนะ
ช่วยพ่อพ่อไปก่อน
บุญส่งเหือเด้ เขาส่งเหือน้ำ
เออ
อย่าบอกเลยพ่อไปโอ้พ่อไปอ่ะไปไปลูกไปคนเดียวใช่
พุนน่ะ เขาจะส่งเหือน้ำพุนมื้ออื่น
เนี่ย
ออกไปเที่ยว
ไปไล่มือเถอะไปจากมือก็ สามสี่มือ
ประมาณ หกเจ็ดโมง
เออ
พาน้องมานำมาเลย จะมาบ่มาบ่เลยโทรไปหาตาย
มาละตี
จับ
พอว่าอีมามือนี้ก็ล่ะ เอาแตะแรงอีฮอต เอาสิเด้
กันมากันไปเรามาสอกคนไปเห็นเลย
เออ
มื้ออื่นพอดีบุญ
เออมื้อแรงแล้วก็มาแล้ว โทรหากันเหรอแค่โทรหามีแต่ตอนเมื่อวานนี้
จะได้ถามนะเป็น
ว่าจะเอาสติกเกอร์มาให้เราก็บ่ได้เอามาครับ ไปแล้วเขาปิดหาน
จะไปท่า ไปมันมาสอบ
กับพี่เขา
กระดาษห้าวันนึงละสนะ กระดาษห้าลูกละลูกปะใช่เดี๋ยวมาฟังถ้ามีนี่
แย่
เออเอาไปไปใส่
ไอ้รอด เท่าไหร่ คนไปเรามาสอบคอยไปเห็น
โอ้แม่นแท้
มันโทรมาแม่ไอ้สอเอ๊ไปไกลกลับรถมาอีก
<laughs> เอาน่ะ เออเพลงนี้เปิดแห้งได้อยู่ <laughs> คันเพลงเพลงบุญนำ
กินนี่เอากิน <laughs>
<laughs> เออสภาพมามามาเจ้ามาแล้วมันมาน้ำเนาะ ก็มาพระบุญไทยนี่เนาะจับโต้กับมาเจ้านะ
ก็เยอะเนี่ย
อ่ะ
ตัวข้าวหั่นเอาเข้าไอ้
มึงพลอยคิง
อืมเขากิน
อืม เราบ่มาเนาะ
อืมมา มันก็มามันก็บ่มา
อืมเดี๋ยวนี้เขาอยู่ซ่าสนะ
อ๋ออยู่หัวพื้นปุกมัน
มันเพื่อน เขาปลุกมัน
บ่มันเขาอยู่ปุกหมูมัน
เออ
หมูมาฮื้อแควเขาก็เลยยิงเขาก็เลยเกมาอันเขาบ่ได้จุดกันเลยเขาก็บ่มาไงหรอก
เออ เขาปลุกหมู่เนาะ
อืมเขาปุกมัน เขาเฮ็ดหานสูงๆแล้วเขานั่งอยู่ปุกมันเปื้อนอย่างแง่อย่างเงี้ย
เออท้าเบิ่งหมู่เนาะ
อืม
กับหมู่มาแล้วยิง
อืมหมูมาแล้วมันดุดกินแค่เหือแล้วเขาก็ยิง
เออ เออ
มันเขาบ่ได้ดุดเขาก็หนีมา
อ่า
แค่เหี่ยวเขาก็ไปพุ่น
อืม
บุญนำว่าอีไปว่าจะไปเบิ่งพ่อพ่อแม่
อืม
ไปแล้วบ่ไปสับเนาะ
ข้า ถ้าไปเวียงนี่โอ้ไปเวียงมาก็ไปแหละ
อืม
เรื่องผู้นำก็ไปแหละ
บอกไอ้เครื่องเขาบ่ไปเออ
ทีนี้เขาว่าอีไปสองคนเขาเนี่ยไอ้เฟืองนี่กับอันบุญนำนี่สิไปนะ
อืม เดี๋ยววันนี้ก็จะไปหาลินขบุญวันนี้ก็ไปนี่เลือกบ้านนักเครื่องเออค่อยให้บ่ไปจักดิ
บ่ไปแล้ว
เดี๋ยวว่าจะอยากไปแล้วบ่ไปเลยเนาะ
เออ
ไปตั้งไปกินเบียร์กินเหล้าเลยเมาเนาะเมาแล้วนอนอยู่หุ่นเลยวันนี้
เออ ไปก็กินแล้วกินเบียร์ซื่อๆแต่ไปลิ้นบุญเด้
เออ
เมา
มันมันสิยากเนาะมันสิยากให้บ่กินเหล้า
อืม
ที่เห็นเขาบุญให้เออเขากิน มันที่ลิ้น ลิ้นเขาบุญลีลาเขาก็บ่กินเหล้าหลัก
อืม แม่นแหละ
ๆมีที่กินที่โลกินที่ซีนหั่นกินควายกินงัวหุ่นน่ะ
กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นกินข้าวเออกินลาบกินซอยกินชิ้นงัวชิ้นควายแล้วแล้ว
กินโลกินไป แล้วไป
เอ้ยไปเท่าเป็นหน้าสอหน้าไส้คือเดไปเท่าเพจมือเนี่ย น่ะ เฮ็ดงามขึ้นน่ะเด้เนาะ
เราต้องนอนอยู่
เราเราเอาเตียงมาหาเรานอนคืน เราบ่นอนเนอะ
อืม
เตียงสีแดงหั่นน่ะนั่งหั่นน่ะ นอนบ่เตียงน่ะสิเอามาหานอน
มาโลกเจ้าเราเป็นเป็น
อืมเราบ่นอน โอ้ แล้วแพทย์ เช้านี้ให้จันก่อน กล้องแดงของเท่าจันน้ำนี่นะเท่าจันไปแล้วก็ให้ไอ้นู่นไปสองลังขึ้นสองลัง ได้ มันเอาเข้ากัน สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี